ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ FC ครับ ครับวันนี้พ่อแต้มจะพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ เหม่งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม 66 นะครับลาวพัฒนาออก 577 095 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 70 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมานะครับ ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งงวดวันศุกร์ที่ 29 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูด 0 กับ 1 เน้นที่ 0 ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ0กับบ่มา1กับบ่มา ครับชุดวินกับมา0มาเก้าเนาะครับเนาะมา ตัวหนึงมาบนตัวหนึงมาล่างพี่น้อง ก็จับคู่กับบ่เข้าแล้วครับเนาะ ครับก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ เอางวดนี้เราก็มาเบิ่งต่ออีกตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์ก็ได้ส่งมาให้แล้วนะครับ วันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ บนล่างวิ่งรูดนะครับ ใช่มันกัน2 กับ 9นะครับ เน้น9นะครับเนาะ ครับชุดวินของอาจารย์นะครับ 0 1 2 4 9ชุดวินนะพี่น้อง ชุดวินกัน ครับมาเบิ่งอาจารย์จับคู่มาให้นะครับ90 91 94 12นะครับ เอา เตรียมลงปิดโทรศัพท์ <laughs> 9 1 2เลข3ตัวพี่น้อง 0 1 2ครับเลข3ตัวครับแถมมาเลข4ตัวน้ำพี่น้อง 0 9 2 1 4 9 2 1นะครับ ครับพ่อแต้มก็ดีตามอาจารย์ให้มานะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นนะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ที่เบิ่งอาจารย์ส่งให้นะครับ ครับลาวพัฒนา 1/1/2567 ครับชุดวินนะครับได้01249เด่น2กับ9เน้นที่9นะครับเนาะ ครับ90 91 94 12นะครับ อาจารย์ ขีดเส้นใต้ไว้ตัวเน้นเนาะครับเนาะ ส่วนเลข3ตัวกับ912 012เลข4ตัวกับ09 21 49 21นะครับอาเมง ครับเนาะชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ จออะไรกับมั่วๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชุดวิ่นกันนะครับเด้อชุดวิ่นกันก็บ่มักที่อาจารย์มาจับคู่ให้ก็สามารถจับเอาในนี้ก็ได้นะครับ จับวิ่นกันเนาะ0 1 2 4 9นี่ครับ ครับส่วนอาจารย์เน้นให้ก็90กับ12 91 94เฮามักเข้ากับเอาเนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหาง ครับขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับปีใหม่นี้พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม